รวม เจ็ด สูตรเมนูชากาแฟนะครับ สูตรพร้อมดื่มขวดละสิบ ดูในคลิปนี้จบทำเป็นเลยครับผม รวมไว้ในคลิปเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อสูตรครับทุกคน ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กคนนี้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการมาแบ่งปันสูตรต่อๆไปยิ่งขึ้นครับ กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับผม
ชาตัวแรกเป็นชาตามือนะครับผมใช้อยู่ทั้งหมด ห้าสิบ กรัมครับ จะได้ความหอมที่ละมุนแล้วก็กลมกล่อมนะครับพี่บิ๊กจะนำมาผสมกับชาตรา ห้าห้าห้า นะครับผมสูตรชาชักใส่ลงไป ห้าสิบ กรัมนะครับ ชาตัวนี้นะครับจะได้สีที่เข้มขึ้นนะครับ แล้วก็มีความหอมฉบับสูตรชาชักทำให้ชาขวดละสิบบาทเนี่ยสีสวยขึ้นดูพรีเมียมขึ้นนะครับผมใส่ลงไปในกระป๋องชักชานะครับผมใครไม่มีก็ใช้เป็นเหยือกหรือว่าหม้อหรือว่าชามได้เลยนะครับจากนั้นให้ต้มน้ำสะอาดให้เดือดจัดเลยนะครับ แล้วนำเอาน้ำร้อนมาตวง สองพัน มิลลิลิตร หรือว่า สอง ลิตรครับผม หรือ สองพัน กรัมครับ จากนั้นนำมาเทใส่ใบชาแล้วก็คนสักเล็กน้อยครับ เราจะพักให้ใบชาอมน้ำประมาณ สาม นาทีครับผม เมื่อครบ สาม นาทีแล้วก็นำมากรองด้วยถุงกรองชานะครับ ถุงกรองชาก่อนนำมาใช้ให้แช่น้ำร้อนจัดก่อนนะครับ ชักชากลับไปกลับมาประมาณ สี่ถึงห้า รอบได้เลยนะครับ ในการชักชาเนี่ยให้ยกถุงกรองขึ้นสูงๆหน่อยนะครับ ให้อากาศผ่านเข้าไปได้จะทำให้ชาของเราเนี่ยหอมมากขึ้นแล้วก็อากาศบริเวณใกล้เคียงก็จะหอมชามากเลยครับทุกคน จากนั้นก็บีบน้ำชาออกมานะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องบีบแรงมากจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ชาฝาดหรือว่าชาขมได้ครับผมก็จะได้เป็นเบสชาไทยแล้วนะครับ เราจะตวงเอาเบสชาไทยเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย กรัมครับ ต่อมาเรามาปรุงรสชาติกันนะครับผมใส่ครีมเทียมดีมี่สีฟ้าลงไป หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวของมิตรผล หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม จากนั้นก็ผสมให้ครีมเทียมแล้วก็น้ำตาลทรายเนี่ยละลายดีเลยนะครับผม ตามด้วยนมข้นหวานของคาร์เนชั่น สองร้อย กรัมครับผมและก็นมข้นจืดของคาร์เนชั่นที่มีรูปไข่เจียวอยู่หน้าถุงหรือว่าอยู่หน้ากระป๋องนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าถึงแม้เราจะทำขวดละสิบเนี่ย แต่พี่บิ๊กใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพมากๆเลยนะครับผม จากนั้นก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยก็จะได้แล้วนะครับ ชาไทยของเรา แล้วพักไว้ให้อุ่นตัวก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำมาเทใส่ขวดนะครับผม ใครที่อยากได้ชาที่หอมขึ้นนะครับ ก็นำมาชักกลับไปกลับมา สี่ถึงห้า รอบได้เลยครับ เพราะชาวันนี้มีส่วนผสมของสูตรชาชักอยู่ด้วยครับผม ขวดที่พี่บิ๊กใช้ พี่บิ๊กใช้เป็นขวดขาวขุ่นปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ เมื่อชาไทยอุ่นตัวดีแล้วก็เทใส่ขวดได้เลยครับผม จากนั้นก็เทให้ครบนะครับ แล้วก็นำฝาปิดไปกดฝาให้แน่นเลยนะครับ ก่อนจะนำมากินให้แช่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ หรือว่าถังน้ำแข็ง หนึ่งคืนจะทำให้ชาไทยเนี่ยมีความหอมเข้มข้นกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของรสชาตินะครับ สูตรพร้อมดื่มเนี่ยจะไม่ได้เข้มแล้วก็ไม่ได้หวานมากนะครับทุกคน สูตรนี้ก็คือจะมีรสชาติที่หวานกลางๆนะครับ มีความกลมกล่อมพร้อมดื่มได้เลยครับผม แจกสูตรชาเขียวขวดละสิบ บาทครับผม ใบชาเขียวตัวแรกพี่ปิ๊กใช้เป็นชาเขียวของชาตามือนะครับ ห้าสิบ กรัม เพื่อเพิ่มความหอมที่กลมกล่อมนะครับผมนำมาผสมกับชาเขียวของช้างทองถุงนี้เลยนะครับ ใส่ลงไป ห้าสิบ กรัมครับ จะทำให้ชาเขียวของเราเนี่ยมีสีที่เข้มขึ้นแล้วก็ออกมาสวยครับผม ในส่วนของกลิ่นก็จะไปกลบกลิ่นมะลิไม่ให้แรงจนเกินไปนะครับ จากนั้นก็นำมาเทใส่กระป๋องชักชานะครับ ใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นหม้อชามหรือว่าเหยือกได้เลยนะครับผมต่อมาต้มน้ำสะอาดให้เดือดจัดเลยนะครับ แล้วนำมาตวงเอาน้ำร้อนทั้งหมด สอง ลิตร หรือประมาณ สองพัน กรัมครับผม ใส่ลงไปในกระป๋องชักชาเลยนะครับ คนสักเล็กน้อยให้ใบชาอมน้ำนะครับ เราจะพักไว้ สาม นาที เมื่อครบเวลาแล้วก็นำมากรองได้เลยนะครับผม ถุงกรองชาก่อนนำมาใช้ทุกครั้งให้ล้างด้วยน้ำร้อนก่อนนะครับ จากนั้นก็ชักชากลับไปกลับมา สี่ถึงห้า รอบได้เลยครับผม ยกถุงกรองชาขึ้นสูงหน่อยนะครับ ให้อากาศผ่านเข้าไปได้นะครับ ชาจะได้มีความหอมมากขึ้นครับผม และบริเวณที่เราอยู่นะครับ ก็จะหอมกลิ่นชามากๆเลยครับทุกคน จากนั้นก็ใช้กระชอนกดน้ำชาออกมานะครับ แล้วก็บีบน้ำชาเขียวออกมานะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องบีบแรงจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ชาเขียวขมหรือว่าฝาดได้ครับ เราจะตวงเอาเบสน้ำชาเขียว หนึ่งพันหกร้อย กรัมนะครับผม ใส่ครีมเทียมของดิมมี่ถุงสีฟ้าลงไป หนึ่งร้อย กรัมครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวของมิตรผล หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม คลิปชาไทยที่ลงไปเมื่อวานนะครับ พี่บิ๊กต้องขออภัยมากๆเลยนะครับ พอดีลืมคำนวณขวดเข้าไปด้วยนะครับ ถ้าคำนวณขวดเข้าไปด้วยเนี่ยจะตกอยู่ที่ ห้าบาทจุดยี่สิบสี่ สตางค์นะครับผม จากนั้นก็ใส่นมข้นหวานของคาร์เนชั่นลงไป สองร้อย กรัมครับผม และก็นมข้นจืดของคาร์เนชั่นที่มีรูปไข่เจียวอยู่หน้าถุงหรือว่าอยู่หน้ากระป๋องนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม จากนั้นก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลย ใครที่อยากให้ชาเขียวมีความหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็นำกลับมาชักกลับไปกลับมา สี่ถึงห้า รอบได้เลยครับ แล้วก็พักไว้ให้อุ่นตัวนะครับผม ในส่วนของขวดพี่บิ๊กใช้เป็นขวดขาวขุ่นปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ เมื่อชาเขียวอุ่นตัวแล้วก็เทใส่ลงไปได้เลย เทให้ครบทุกขวดเลยนะครับ จากนั้นก็นำฝามาปิดได้เลยนะครับ แล้วก็กดฝาลงแรงๆหน่อยนะครับ มันจะมีเสียงแกรกนะครับ ก่อนจะนำมากินหรือว่านำมาขายนะครับ ผมอันนี้พี่บิ๊กแนะนำเลยนะครับว่าต้องแช่ในตู้เย็นก่อนหนึ่งคืน จะทำให้ชาเขียวเนี่ยมีความเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับผม ชาเขียวสูตรนี้ได้ทั้งหมด สิบสี่ ขวดนะครับ รวมวัตถุดิบที่ใช้แล้วก็รวมขวดเข้าไปด้วยแล้วนะครับผม จะตกอยู่ที่ขวดละ ห้าบาทจุดสี่สิบสอง สตางค์ครับ รสชาติออกมาหอมกลมกล่อมลงตัวมากเลยครับ ไม่ได้มีความเข้มมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้มีความหวานมากเกินไปนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรพร้อมดื่มนะครับทุกคน และก็อย่าลืมเขย่าก่อนดื่มด้วยนะครับ การเขย่าก่อนดื่มเนี่ยจะทำให้ชาหอมแล้วก็ มีเนื้อที่ละมุนมากยิ่งขึ้นครับผม เดี๋ยวเรามาทำกาแฟโบราณก่อนเลยนะครับใช้เมล็ดกาแฟผสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมครับผม จากนั้นต้มน้ำให้เดือดจัดนะครับ แล้วก็นำน้ำร้อนนั้นมาตวงเอา สอง ลิตร หรือว่า สอง กิโลกรัมครับผม แช่กาแฟไว้ สาม นาที เมื่อครบเวลาแล้วก็นำมากรองเอาน้ำกาแฟนะครับ กรองกลับไปกลับมา สามถึงสี่ รอบได้เลยครับผม แล้วก็บีบน้ำกาแฟออกมานะครับ เราจะชั่งเอาน้ำกาแฟ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กรัมครับผม จากนั้นก็ใส่ครีมเทียม หนึ่งร้อย กรัมครับ น้ำตาลทรายไม่ขัดสี หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม คนให้ทุกอย่างละลายดีเลยครับผม ตามด้วยนมข้นหวานของคาร์เนชั่น หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม นมข้นจืดของคาร์เนชั่นที่มีรูปไข่เจียวอยู่หน้ากระป๋องหรือว่าอยู่หน้าถุงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับผม คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยนะครับก็จะได้แล้วกาแฟโบราณของเรานะครับ ทีนี้พักไว้ให้อุ่นตัวก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำมากรอกใส่ขวดนะครับผม ขวดพี่บิ๊กใช้ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ปิดฝาครับ พี่บิ๊กแนะนำให้แช่ตู้เย็นก่อนนะครับ ก่อนนำมาใช้ สองถึงสาม คืนครับผม จะได้น้ำกาแฟโบราณที่อร่อยเข้มข้นกลมกล่อมมากๆเลยครับ ต้นทุนเนี่ยตกขวดละ สี่บาทจุดห้าสิบ สตางค์เองนะครับทุกคน สูตรนี้เข้มกลมกล่อมกำลังพอดีมากๆเลยครับ เป็นสูตรพร้อมดื่มนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่โอเลี้ยงเลยนะครับ สูตรนี้ก็กลมกล่อมเข้มไม่แพ้กาแฟโบราณเลยครับผม ใส่เมล็ดกาแฟผสมลงไป หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมครับ ต้มน้ำให้เดือดจัดหลังจากนั้นนำน้ำร้อนมาตวง สอง ลิตร หรือว่า สองพัน กรัมครับผม พักไว้ สาม นาที จากนั้นก็กรองกลับไปกลับมา สามถึงสี่ รอบได้เลยครับผม บีบน้ำกาแฟออกมานะครับ เราจะชั่งเอาน้ำกาแฟ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมครับผม แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายไม่ขัดสีลงไป สองร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันดีเลยนะครับ ความหวานเนี่ยอย่าเพิ่งใส่น้ำตาลหมดนะครับ เพราะว่าความหนักมือของการบีบน้ำกาแฟออกมาเนี่ยของแต่ละคนจะแตกต่างกันนะครับ พี่บิ๊กแนะนำให้ทยอยใส่นะครับผม พักไว้ให้อุ่นตัวก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำมาเทใส่ขวดนะครับ ขวดก็ใช้ปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรครับ พี่บิ๊กแนะนำให้แช่ในตู้เย็นก่อนนะครับ สองถึงสาม คืนจะได้โอเลี้ยงที่เข้มข้นมากๆเลยครับทุกคนก่อนนำมาใช้นะครับ โอเลี้ยงเนี่ยตกขวดละ สามบาทจุดสามสิบเจ็ด สตางค์เองนะครับทุกคนต้นทุนไม่ได้สูงเลยนะครับ จะมีสูตร สองจุดห้า ลิตรที่พี่บิ๊กทำไปก่อนหน้านั้นนะครับผมต้นทุนเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณ สี่ บาทกว่านะครับ บอกสูตรทุกอย่างเลยนะครับสำหรับนมชมพูหรือว่านมเย็นนะครับผมขวดละสิบนะครับสูตรนี้บอกเลยครับว่ารสชาติออกมาหอมมันกลมกล่อมมากๆเลยครับ ต้มน้ำให้เดือดจัดนะครับ หลังจากนั้นชั่งเอาน้ำร้อน สองพัน กรัมครับ ใส่ครีมเทียมของดิมี่ลงไป หนึ่งร้อย กรัมครับ น้ำตาลทรายขาวของมิตรผล หนึ่งร้อย กรัม จากนั้นก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยนะครับ ใส่น้ำแดงของเฮเวอร์บอยลงไป สองร้อยยี่สิบ กรัมครับผม ตามด้วยนมข้นหวานของคาร์เนชั่น หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นมข้นจืดของคาร์เนชั่นที่มีรูปไข่เจียวอยู่หน้าถุงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเช่นกันครับ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันดีเลย อย่าเพิ่งนำมาใช้นะครับทุกคน ถ้าใครแช่ค้างคืนหนึ่งคืนในตู้เย็นก่อนเนี่ย จะทำให้นมเย็นหรือว่านมชมพูหอมมันกลมกล่อมเข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับ สูตรนี้เป็นสูตรขวดละสิบพร้อมดื่มนะครับทุกคน ไม่แนะนำให้เทใส่น้ำแข็งนะครับ เพราะว่ารสชาติอาจจะจืดได้ครับผม สูตรขวดละสิบมาแล้วนะครับสำหรับโกโก้เย็นเข้มข้นนะครับผม สูตรนี้เป็นสูตรพร้อมดื่มนะครับทุกคน บอกเลยว่าหอมกลมกล่อมลงตัวมากเลยครับ ต้มน้ำสะอาดให้เดือดจัดก่อนนะครับ จากนั้นตวงเอาน้ำร้อน สองพัน กรัมครับผม ใส่ผงโกโก้ทิวลิปสีเข้มลงไปนะครับ แปดสิบ กรัม คนให้ผงโกโก้ละลายดีเลยครับ ตามด้วยครีมเทียมของดิมมี่ หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาลทรายขาวของมิตรผล หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมครับผม จากนั้นคนให้ละลายดีเลยนะครับ ใส่นมข้นหวานของคาร์เนชั่นลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับผม แล้วก็นมข้นจืดของคาร์เนชั่นที่มีรูปไข่เจียวอยู่หน้าถุงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเช่นกันครับทุกคน จากนั้นก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลย แค่นี้ก็จะได้แล้วนะครับ สูตรโกโก้เข้มข้น สูตรขวดละสิบบาทครับผม สูตรนี้เป็นสูตรพร้อมดื่มนะครับ ทุกคนไม่แนะนำให้เทใส่น้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวจะจืดได้ครับผม ใครที่อยากได้โกโก้ที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับ ก็แช่ในตู้เย็นก่อนหนึ่งคืนค่อยนำมาใช้หรือว่านำมาขายนะครับทุกคน สูตรนี้ห้ามขายเกินขวดละสิบบาทนะครับ เพราะว่าต้นทุนเนี่ยพี่บิ๊กกำหนดมาไม่ให้เกินแปดบาทนะครับผม ลองนำไปทำตามกันได้นะครับ สูตรนมสดเย็นขวดละสิบมาแล้วนะครับผมสูตรนี้พี่บิ๊ก save ต้นทุนให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะครับ พี่บิ๊กใช้เป็นนมผงของดิมมี่นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม จากนั้นต้มน้ำสะอาดให้เดือดจัดเลยนะครับ นำน้ำร้อนนั้นมาตวง สองพัน กรัมครับผม แล้วก็ใส่นมผงลงไปนะครับตามด้วยครีมเทียมดิมมี่ หกสิบ กรัมครับผม แล้วก็น้ำตาลทรายขาวของมิตรผล เจ็ดสิบ กรัมครับผม คนให้ทุกอย่างละลายดีเลยนะครับ ตามด้วยนมข้นหวานของคาร์เนชั่น หนึ่งร้อย กรัม นมข้นจืดของคาร์เนชั่นที่มีรูปไข่เจียวอยู่หน้าถุงหรือว่าอยู่หน้ากระป๋องนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมครับผม จากนั้นก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลย อย่าเพิ่งนำมาใช้นะครับทุกคนให้แช่ตู้เย็นก่อนหนึ่งคืนหรือว่าสองคืนค่อยนำมาใช้นะครับ จะได้นมสดเย็นที่เข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับผม สูตรนี้ได้สิบห้าขวดนะครับ แล้วก็เป็นสูตรสำหรับพร้อมดื่มนะครับ ไม่แนะนำให้เทใส่น้ำแข็งนะครับทุกคน แล้วก็อย่าขายเกินสิบบาทนะครับทุกคน เพราะว่าพี่บิ๊ก save ต้นทุนไม่ให้เกิน เจ็ดแปด บาทนะครับผม ลองนำไปทำตามกันได้นะครับ